เมื่อเราพูดถึงเทคโนโลยีของเครื่องบินรบยุคใหม่ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก คือการพัฒนาเพื่อหลบหลีกการตรวจจับ และเสริมศักยภาพในการรบ เครื่องบินในเจเนอเรชันล่าสุดไม่ได้แค่เร็วหรือทรงพลัง แต่ยังต้องฉลาดพอที่จะหลีกเลี่ยงสายตาของเรดาร์พร้อมทั้งสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ท่ามกลางการแข่งขันด้านเทคโนโลยีนี้หนึ่งในมหาอำนาจที่ก้าวขึ้นมาท้าทายเวทีโลก คือจีน ด้วยการพัฒนา J-20 เครื่องบินรบล่องหนที่สะท้อนความทะเยอทะยาน และความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมทางทหารของจีนในระดับโลก วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะพาคุณไปรู้จักกับ J-20 เฉิงตู ไอคอนแห่งเทคโนโลยีการบิน สัญลักษณ์แห่งยุคสมัยใหม่ของจีน